พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม พระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมฺโม ได้แสดงธรรมให้ข้อคิดแก่สาธุชนทั้งหลาย ดังนี้
ตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญไม่มีใครจะทราบ เลยปวดเมื่อยเลยเลิกกันเลยเลิกกันเลยไม่มีทางได้ต้องฝืนใจถึงเรียกว่าธรรมะ ธรรมะฝืนใจตัวเองไม่ได้ปล่อยไปตามอารมณ์ของโยมแล้วโยมไม่ได้ผลแน่ เอาดีไม่ได้อย่างหมื่นเปอร์เซ็นต์ต้องกำหนดให้ได้ แล้วไม่ใช่ว่ามานั่งนอนนอนแหนสายหนอสายแหนอย่างที่อาตมาพูดไว้เนี่ย สายพระพุทธเจ้ากำหนดจิตทุกอริยบทให้ได้ต้องกำหนดให้ได้เนี่ย
สนับสนุนโดย น้ำส้มสายชูสำหรับปรุงอาหารตรารวมรส โรงงานน้ำปลาฉั่วฮะเส็งตราหอยหลอด สัพพะทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง